สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ วันนี้จะใช้ไพ่ The Star Tarot ในการอ่านสถานการณ์นะ แล้วก็ใช้ไพ่สองกองนี้รวมถึงการ์ดข้อความที่แม่หมอทำเอง ในการเปิดข้อความด่วนจากเขาถึงคุณ คลิปข้อความด่วนแม่หมอจะไม่เปิดธาตุราศีให้นะคะ หากใครที่กดเข้ามาฟัง นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณRandom for You ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์เรื่องราว ระหว่างคุณและเขา Three of Wands พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่มีคำพูดมากมายอยากจะบอกอยากจะสื่อสารถึงคุณ ในสถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาอยู่ในความนิ่งเงียบ เขาไม่สามารถที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณได้ บางคนอาจบล็อกกันหรือบางคนเนี่ยบล็อกกันทางใจ อยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันมานานแล้ว อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ความนิ่งเงียบนี้ทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างมาก มีหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้ มีหลายอย่างที่เขาปิดบังซ่อนอยู่ เมื่อถึงวันเวลาที่เหมาะสม เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ กลับมาพูดถึงข้อความมากมายที่ไม่ต้องสื่อสารผ่านไพ่เช่นนี้Two of Wands พลังงานของใครคนนี้ เป็นคนที่คุณยังรอคอยเขา เป็นคนที่เขายังรอคอยคุณ ต่างคนต่างคิดถึงกันอย่างมาก ยังไม่หมด passion ต่อกัน ยังมีความคิดถึง มีความรักความเสน่หาต่อกัน มีพลังงานความห่างไกล อาจเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด หรืออยู่ต่างแดนก็เป็นได้ การรอคอยนี้ยังไม่สิ้นสุดในไพ่สองไม้เท้าใบนี้ มี The Sun แฝงอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยจะไปคนละทิศละทาง แยกจากห่างไกล แต่สุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์นี้จะมาบรรจบกันได้ จะได้ปรับความเข้าใจ จะได้ทำตามแผนในอนาคต จะได้สื่อสารคำพูดที่คิดหวังเอาไว้ ทุกอุปสรรคปัญหาและการรอคอยใดจะสิ้นสุดลง Knight of Swords ใครคนนี้คิดถึงคุณมากๆ อยากติดต่อสื่อสาร อยากกลับมาในชีวิตคุณ เมื่อถึงวันเวลาที่เหมาะสม นะ ไพ่ใบนี้ ม้าตัวนี้วิ่งอยู่ บนเข็มนาฬิกา หรือหมายถึงไพ่ Wheel of Fortune เขาจะมาแน่ แต่ไม่ใช่เวลานี้ ยังต้องรอคอยกันต่อไป ยังต้องใช้เวลาที่เนิ่นนาน คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ความเครียดคิดมาก วิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ยังไม่อาจตัดใจ ยังไม่อาจปล่อยกันได้ ยังไม่สามารถ move on จากกันได้เลย Four of Cups สถานการณ์ของเขานิ่งเงียบ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุย ที่เสื้อของคนคนนี้ เขามีไฟอยู่สามสี เหมือนสัญญาณจราจรเลยนะ แดงเหลืองเขียว สถานการณ์ของเขาเนี่ยเหมือนไฟเหลือง หยุด แต่พร้อมจะไปต่อ หยุดเพื่อทบทวนเรื่องราวทุกอย่าง หรือหมายถึงหยุดเพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้น พลังงานของเขา เมื่อเขาสามารถพัฒนาตัวเองถึงจุดที่เขาวางเอาไว้ จุดที่เขาพอใจ จุดที่เขามองว่าเหมาะสมคู่ควร เขาจะกลับมาหาคุณ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์และไปต่ออย่างแน่นอน พลังงานเขาก็เหมือนไฟเหลืองที่เตรียมตัวจะไป ไฟเขียวกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ Prince of Swords ใครคนนี้ เขานิ่งไป เขายอมที่จะแยกจากห่างไกลจากคุณ เพราะเขารู้สึกว่าตัวของเขามีหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเลย ตัวเขาเนี่ยเหมือนอีกาดำ จำเป็นต้องตัดใจ จำเป็นต้องห่างเหินห่างไกล เพราะคุณเนี่ยเหมือนผีเสื้อที่อ่อนหวานจริงใจ และมีแต่ความรักที่งดงามให้เขา เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ในวันที่พลังงานไม่เท่าเทียม เขารู้สึกว่าเขายังดีไม่พอ เขารู้สึกว่าเขายังรวยไม่พอ หน้าที่การงานยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่พึงพอใจหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขา เขาทุกข์เขาทรมานจิตใจ กับการหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่สิ่งนี้เป็นแค่การหยุดพัก เขาไม่เคยคิดที่จะเลิกรากับคุณ เพียงแค่พักความสัมพันธ์ หันหลังให้กันเพื่อไปเติบโต Ace of Cups ใครคนนี้เขารักคุณมากๆ รักล้นใจ ความรักมากมายเก็บไว้ในหัวใจ รอวันที่จะมาบอกคุณ สายรุ้งพาดผ่าน ความรักนี้จะสุขสมหวังแน่นอน เพียงแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ คุณจงเชื่อในพลังงานความเป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ คู่ที่จะมีพลังงานที่คู่ควร คู่ที่ความดี คู่ที่บุญสัมพันธ์นำทาง ยิ่งทำให้คุณสองคนผูกพัน รักกันอย่างแน่นหนา ไม่อาจที่จะตัดใจ ไม่อาจที่จะเลิกรักกันได้เลย Nine of Pentacles เมื่อเขามองมาที่คุณเนี่ย คุณเลิศเลอ perfect คุณสวย คุณหล่อถูกใจเขา คุณจิตใจดี คุณนิสัยดี คุณหาเงินเก่ง มีหน้าที่การงานดี มีครอบครัวที่มั่นคง เขามองคุณเลอค่ายิ่ง เขาจึงจำเป็นที่จะต้องไปพัฒนาตัวเอง ไปปรับเปลี่ยนตัวเองในหลายๆเรื่อง ให้รู้สึกคู่ควรที่จะได้รับความรักที่จะเป็นคนรักของคุณ ไพ่ตอบกันชัดเจนมาก เจ้านกที่บินกลับมาหาคุณเนี่ย นกที่บินอยู่ในมือคุณ ก็คือตัวเขา เมื่อผ่านกระบวนการการเรียนรู้ในวันที่แยกจาก ผ่านกระบวนการตื่นรู้ จากที่เป็นอีกาดำเนี่ยนะ ก็กลับมาด้วยพลังงานใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีบุญศีลเสมอกันกับคุณ Four of Swords สถานการณ์ที่นิ่งเงียบตอนนี้ เขาทุกข์ทรมานจิตใจ เขาได้แต่คิดทบทวนเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา คิดถึงความรัก คิดถึงความดีที่คุณมีให้เขา แต่เขาเนี่ยยังรู้สึกหนักใจ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม นะ หรือบางคนมีปัญหาในชีวิตมากมาย ที่จะต้องแก้ไขจัดการ แม้ว่าเขาเนี่ยจะคิดถึงคุณแค่ไหน แต่สถานการณ์ก็ไม่เป็นใจ ไม่อาจที่จะลุกขึ้นมาแล้วไปหาคุณได้ นะก็ถูกทับเอาไว้เนี่ยด้วยเจ้าหมีสามตัวเนี่ย หมายถึงความทุกข์ความเครียดและปัญหาอย่างมากมายที่ใครคนนี้เผชิญอยู่ Seven of Cups แต่สุดท้ายเขาจะกลับมาได้ กลับมาด้วยชัยชนะ กลับมาพร้อมกับความกล้าหาญ กลับมาบอกข่าวที่เขาประสบความสำเร็จ กลับมาบอกเล่าเรื่องราวมากมายระหว่างที่เขานิ่งเงียบหายไป คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีความสุขอบอุ่นหัวใจกันอีกครั้ง Four of Wands และในสถานการณ์ที่เขากลับมานั้น เขาจะไม่เงียบไม่หายไม่จากคุณไปไหนอีก เขาจะมั่นคงในความสัมพันธ์อย่างมาก สี่ไม้เท้าเนี่ยคือบ้าน คือการแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส การอยู่บ้านหลังเดียวกันฉันสามีภรรยา เขามั่นคงหนักแน่นต่อคุณนะ แต่ด้วยอุปสรรคและปัญหามากมายในเวลานี้ยังไม่พร้อมในวันนี้ อยากจะใช้เวลาให้นานกว่านี้ในการศึกษาเรียนรู้คุณ ให้เป็นความรักที่มั่นคงและสุขสมหวังได้ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันรู้สึกถึงคุณ แม้ว่าเราจะแยกจากกัน เนี่ยมีพลังงานนะ คนที่เชื่อมต่อทางจิตวิญญาณถึงกันได้ เป็นคู่ทวินเฟรมได้ เขารู้สึกถึงคุณตลอด ไม่ว่าตัวจะห่างไกลกันแค่ไหน ไม่ว่าจะเงียบกันไปนานเพียงใด คุณยังวนเวียนอยู่ในสมองอยู่ในหัวใจเขาเสมอ ฉันจะรอสัญญาณจากคุณ ในความนิ่งเงียบนี้เขาก็สอดส่องมองดูคุณตลอด มองผ่านสื่อโซเชียลว่าคุณโพสต์อะไรถึงเขาไหม โพสต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของเราไหม จะดูสัญญาณว่าคุณยังมีใจยังรักยังรอคอยเขาอยู่ไหม ฉันรักคุณ เขาก็รักคุณ เขามั่นใจชัดเจนในหัวใจแล้ว เพียงแต่ยังมีอุปสรรคและปัญหาอีกมากมาย ที่ยังคอยขัดขวางไม่ให้เขาสามารถแสดงความรักที่ชัดเจนกับคุณได้ในเวลานี้ คุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆ ใครคนนี้ด้วยความที่ชีวิตเขามีปัญหาเยอะนะ หรือว่าตัวตนของเขาอะรู้สึกว่าไม่ได้มองหาไม่ได้ต้องการความรัก อยากจะทำงานอยากจะหาเงิน ไม่เคยเปิดใจให้ใครง่ายๆ แต่วันหนึ่งเมื่อคุณเข้ามาในชีวิต คุณกลับได้เข้าใกล้หัวใจเขา คุณกลับเข้ามานั่งอยู่ในหัวใจเขาได้ ฉันไม่ว่าง ใครคนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ชีวิตยุ่งเหยิงมาก ทำงานหนักมาก ชีวิตเนี่ยยังไม่ว่าง ที่จะให้เวลา ถ้าหากจะต้องมีความรักหรือมีสถานภาพความเป็นคู่รักกันในตอนนี้ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน คุณดีที่สุด ดีมากด้วย เขาจึงต้องรีบไปทำตัวเองให้ดีขึ้น ไปจัดการปัญหาทุกอย่างในชีวิตให้คลี่คลาย เขาอยากที่จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เขาอยากทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเขา ที่เขาอยากทำเช่นนั้น ก็เพราะเขามองว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ฉันรู้ว่าฉันเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวดของคุณ ในสถานการณ์ก่อนที่จะนิ่งเงียบกันไป บางคนมีประเด็นปัญหา มีเรื่องที่ค้างคาใจ แต่เขาก็นิ่งเงียบไปเลย เลือกที่จะไม่พูดไม่อธิบายใดๆ เบี่ยงเบนความสนใจจากคุณที่คุณงงไปอะ ว่าอ้าว แล้วเรื่องที่เคลียร์กันไม่ลงตัว แล้วเรื่องที่โกรธกันทะเลาะกันน่ะ เงียบไปแบบนี้คืออะไร เหมือนกับหนีหน้า ไม่กล้าเผชิญปัญหา และทำให้คุณเจ็บปวด ฉันสูญเสียตัวเองไปสักพักหนึ่ง คนนี้เขารู้สึกกับคุณมาก ในสถานการณ์ที่ชีวิตเขามีคุณน่ะ เขาเสียอาการนะ เขารู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง เพราะว่าเฝ้าคิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่เรื่องราวความรัก เขาก็ต้องเบรกตัวเอง ถอยหลังออกมาก่อน ต้องไปทำสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้ เป้าหมายอื่นใดๆให้สำเร็จซะก่อน ความรักที่เขามีต่อคุณน่ะ ทำให้เขาหมกมุ่นเครียดคิดมาก ทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวเอง คุณพูดกับฉันผ่านเสียงเพลง คุณอาจชอบโพสต์สื่อโซเชียลเป็นเพลงที่คุณเคยส่งให้เขา เขารับรู้ได้ถึงบทเพลงเหล่านั้น ว่าคุณให้เขา ว่าคุณสื่อสารถึงเขา รู้สึกอินกับพลังงานความรักหรือเพลงที่คุณสื่อสารออกไป มันเป็นความผิดพลาดของฉัน แต่ฉันตำหนิคุณ เนี่ยใครคนนี้เขาอยู่ในกระบวนการ ต้องเรียนรู้อีกมากกว่าจะเติบโตและตื่นรู้ได้ เขาไม่ยอมรับผิด เขารู้ว่าปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นความผิดของเขา แต่เขาเลือกที่จะโทษคุณ เลือกที่จะไม่รับผิด ไม่คิดแม้แต่จะขอโทษคุณ เขาเสียใจนะ เขารู้ เขารู้ดีแก่ใจว่าความผิดเป็นของเขา หรือว่าทำเป็นโมโห ทำเป็นตำหนิคุณ ให้ความผิดนั้นกลายเป็นของคุณ คุณไม่รู้หรอกว่าการปล่อยคุณไปนั้นยากแค่ไหน เขาเจ็บปวดทรมาน เขาคิดถึงคุณมากทุกวันทุกคืน การที่เขานิ่งเงียบไปไม่ใช่เขาไม่รู้สึก เขาทุกข์ทรมานใจมากๆ เพราะว่าหัวใจเขาไม่ได้ต้องการเช่นนั้น ไม่เคยคิดที่จะห่างเหินห่างไกลไปจากคุณ ฟังเสียงหัวใจของคุณ เขาอยากให้คุณทบทวนหัวใจตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของตัวเองในวันที่ห่างกันไป ว่าคุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง บอกว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ฉันคิดว่าใช่ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขารอคอยตามหามาทั้งชีวิต หากความรักความสัมพันธ์นี้ อยู่ในเส้นทางที่ผิด มาผิดที่ มาผิดเวลา ผิดฝาผิดตัว เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน หรือปัญหาใดๆก็ตาม เขาคิดว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้อง ก่อนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ มีคนอื่นอีก หรือหมายถึงมีปัจจัยที่สาม ในเรื่องราวความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้เขายังไม่สามารถทำทุกอย่างตามหัวใจได้ อาจยังมีคู่ครองเดิม ที่เขายังเลิกกันไม่ขาด ยังไม่ได้หย่าร้างกัน หรือหมายถึงปัจจัยที่สาม นั้นในเรื่องเงินเรื่องงานปัญหาครอบครัว สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรค ล้วนดึงแขนดึงขาเขาเอาไว้อะ ไม่ให้เขาเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ ไม่ให้เขาเปิดเผยหัวใจ เปิดเผยความรู้สึกใดๆกับคุณได้เลย ฉันแค่หวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไป เขาคาดหวังกับความรักครั้งนี้เสมอ ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหตุการณ์ที่นิ่งเงียบ เหตุการณ์ที่คิดถึงกันรอคอยกัน จะแตกต่างออกไป จะสิ้นสุดการรอคอย จะได้สมหวังในความรักนี้ได้ ฉันกลัวเกินกว่าจะคุยกับคุณ คนคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจ อาจมีคำพูดการกระทำใดในอดีตนะที่ทำให้คุณเจ็บปวด ใครคนนี้เขาไม่กล้า ยังไม่กล้าเผชิญหน้า ต้องรวบรวมความกล้าให้มากกว่านี้ก่อน ที่จะกลับมาขอโทษ ที่จะกลับมาอธิบายสิ่งต่างๆ รักฉันนะ หรือว่ารักฉันไหม เขาอยากให้คุณรักเขา ขอให้รักเขาต่อไปได้ไหม ขอให้ยังรักเขาเหมือนเดิมได้ไหม ฉันแค่ต้องการพื้นที่ เขาขอพื้นที่ส่วนตัว ขอให้เขาได้อยู่ในโลกส่วนตัว เพื่อให้เขาจัดการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตของเขา พื้นที่เนี้ยยังไม่เหมาะที่จะดึงคุณเข้าไปเป็นคนรัก ยังไม่เหมาะที่จะมีความรักในเวลานี้ เขาเลยอยากจะขอพื้นที่ให้ห่างไกล ให้นิ่งเงียบไปจากชีวิตของคุณก่อน บางครั้งก็สงสัยว่าคุณใส่ใจไหม เขามองคุณไม่ออก คุณดูนิ่ง และตัวของเขาก็น้อยใจมากๆ กับการกระทำที่นิ่งเงียบไปของคุณ คุณไม่เคยเป็นเช่นนี้ คุณไม่เคยเงียบนานอย่างนี้ อันนี้เขาเงียบคุณก็เงียบ ทำให้เขาเนี่ยมีความสงสัยมีคำถามว่าคุณน่ะแคร์เขาไหม ใส่ใจสนใจเขาอยู่หรือเปล่า ความสุขคือสิ่งสำคัญ ปัญหาทุกอย่างต้องถูกจัดการแก้ไข ปัญหาของเขาไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องใดๆ เพราะสิ่งนี้จะสร้างความสุข และความสุขก็เป็นสิ่งสำคัญในความรัก และคุณก็เป็นความสุขของเขาด้วยนะ เขาจึงอยากเข้ามาในความสัมพันธ์ ในวันที่เขาไม่ได้หอบปัญหามาให้คุณ เพราะความสุขคือสิ่งสำคัญ และคุณก็คือสิ่งสำคัญที่เขาอยากจะให้มีความสุขด้วยกัน เซ็กส์ ใครคนนี้เขาทั้งรักทั้งลุ่มหลง หลงไหลในตัวคุณนะ คุณน่ะถูกใจตรงสเปคเขามากๆ คิดเรื่อง สิบแปด บวก อยากมี สิบแปด บวกกับคุณ ทุกครั้งที่ห่างไกลกันบางครั้งเขาก็จินตนาการ นะว่ามี สิบแปด บวกกับคุณ แสงสว่าง คุณคือแสงสว่าง คือความหวัง คือความฝัน เขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ มีแสงสว่าง มีทิศทาง ที่สามารถเป็นไปได้ ฉันเสพติดคุณแล้ว บางคนเนี่ยส่องคุณหนักมาก เช้าสายบ่ายค่ำ เสพติดคุณแล้ว ในชีวิตแต่ละวันไม่มีวันไหนที่เขาจะลืมคุณ ไม่มีวันไหนที่เขาจะเอาคุณออกจากหัวใจออกจากสมองได้เลย คิดถึงหนักมากก็ยิ่งเสพติดหนักมาก เพราะว่าส่องหนักมาก ตอนนี้ไม่ใช่เวลา อ่ะพลังงานสอดคล้องกันนะ ใครคนนี้เขารักคุณเพียงแต่ต้องรอคอย วันนี้ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะเป็นคนรักที่ดีได้ ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะกลับเข้ามา เพื่อให้ความจริงจังชัดเจนกับคุณได้ ฉันเป็นคนขี้หึงมาก คุณโพสต์อะไรอะ ระวังตัวให้ดีนะจ๊ะ คนนี้เขาขี้หึงมาก นะห้ามแต่งตัวเซ็กซี่เกินเหตุ หรือห้ามไปกดหัวใจไปคอมเมนต์ใครที่เป็นเพศตรงข้าม เขาหึงมาก เขาดูหมด เขาส่องตลอด ฉันยังดีไม่พอ นี่ไงพลังงาน เขารู้สึกว่าที่เขาไม่พร้อมอะ เพราะเขายังดีไม่พอ ยังมีพลังงานที่ไม่คู่ควรกับคุณ หรือมีปัญหาในชีวิตมากมาย เขายังดีไม่พอที่จะเป็นคนรักของคุณได้ในตอนนี้ ทั้งรักทั้งหลง อืม เขาทั้งรักทั้งหลงคุณน่ะ มีเรื่องเสน่หาราคะ สิบแปด บวก มาพร้อมกับความรักอย่างมากมายภายในหัวใจ ไพ่สอดคล้องกันเหลือเกิน ทั้งรักทั้งหลง ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยมือกัน เขารู้ว่าคุณไม่เคยทิ้งเขา เขารู้ว่าคุณยังรอคอยเขาเสมอ ถึงแม้คุณจะนิ่งเงียบนิ่งเฉยนะ แต่จิตวิญญาณของเขายังบอกเขาอะว่าคุณไม่เคยปล่อยมือจากเขา ไม่เคยบอกรักแต่รักสุดหัวใจ ใครคนนี้เขารักคุณมากๆ อาจเป็นคนปากแข็งปากหนัก หรือจำเป็นต้องนิ่งเงียบไม่บอกความรู้สึก เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะแสดงออกบอกรักคุณได้อย่างชัดเจน ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร อ่า เขาก็มองว่าตัวของเขาเนี่ยทำไมต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ มาเจอนางฟ้าในเวลาที่เขาเป็นซาตาน หรือว่ามาเจอคุณน่ะในวันที่เพรียบพร้อม มั่นคงมั่งคั่งทุกอย่าง ในวันที่เขาเป็นยาจก อ้อ สถานการณ์อารมณ์เป็นแบบนั้นน่ะ นะ เหมือนกับคุณกับเขาต่างกันมากๆ ทั้งพลังงานภายในจิตวิญญาณ แล้วก็คุณสมบัติภายนอกที่มี เขาก็เลยดราม่าเศร้า ทำไมชีวิตเขาต้องเป็นเช่นนี้ อยากจะรักคุณ อยากจะเปิดเผยเปิดใจก็ทำไม่ได้ รักมากยากจะลืม ใครคนนี้เขารักคุณมากเลยนะ พลังงานความรักวนเวียนอยู่ในคลิปนี้มากมายเต็มไปหมด แต่เป็นความรักที่ทรมานจิตใจ เป็นความรักที่คิดถึงคุณอย่างโหยหา ยากที่จะลืมคุณได้ จากกันไกลแสนไกล มีพลังงานคนทางไกล ต่างชาติต่างแดน ต่างอำเภอต่างจังหวัด ความห่างไกลเนี่ยยิ่งทำให้เขาทรมานเหลือเกิน คิดถึงเนี่ยนะจะขับรถไปหาอีกห้านาทีเจอกันก็ทำไม่ได้ รู้สึกว่าความห่างไกลนี้เหมือนจากกันไกลแสนไกล คู่ชีวิตของฉัน เขามั่นใจว่าคุณนี่แหละเป็นคู่ชีวิตของเขา ขอให้รอคอยเขาผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ และเขาจะทำเหตุการณ์ทุกอย่าง ให้คุณได้เป็นครอบครัว ให้คุณได้เป็นคู่ชีวิตของเขา คนไม่มีสิทธิ์ เขาก็น้อยใจ เขาก็รัก เขาคิดถึงคุณมาก แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ได้แต่แอบรัก ได้แต่แอบรอคอย วันเวลาที่จะกลับมาหาคุณ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ยังนิ่งเงียบห่างเหินห่างไกล กอดเก็บความทุกข์ทรมาน กับความรักและความคิดถึงคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ